รุ่นพี่แนะโรมัน กอนซาเลซไม่ควรชกวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ไอ้ควายป่า โรเซนโด้ อัลบาเรซ อดีตแชมป์โลกรุ่น 105 ปอนด์และ 108 ปอนด์ของ WBA ชาวนิการากัว ออกโรงแนะนำโรมัน กอนซาเลซ อดีตแชมป์โลก 4 รุ่นนักชกรุ่นน้องว่า ไม่ควรที่จะขึ้นชกในวันที่ 16 ตุลาคมนี้เพราะจะได้ไม่คุ้มเสีย แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าโรมัน กอนซาเลซจะยอมเซ็นสัญญาชกแก้มือในภาคที่ 3 กับฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาแชมป์โลกแฟรนไชส์ของ WBC และซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ WBA ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทชาวเม็กซิกัน ที่ทางแมตช์รูม boxing ได้ยืนยันว่าจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ที่สหรัฐอเมริกา เพราะทางโรมัน กอนซาเลซนั้นยังไม่พอใจค่าเหนื่อยที่จะได้รับ และเขาต้องการเวลาซ้อมนานมากกว่านี้นั้น โดยล่าสุดโรเซนโด้ อัลบาเรซ รุ่นพี่ชาติเดียวกันของโรมัน กอนซาเลซก็ได้ออกโรงมาเตือนนักชกรุ่นน้องคนดังว่า ตอนนี้ในความเห็นของเขา เขาคิดว่ากอนซาเลซนั้นควรที่จะปฏิเสธการชกในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ไปเสีย เพราะเหตุผลว่าเวลาในการเตรียมตัวที่เหลืออยู่เพียงเดือนกว่าๆนั้นมันน้อยเกินไป แม้ว่าทางโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นจะพยายามกดดันมาก็ตาม อัลบาเรซได้ย้อนความหลังของเขาว่าสมัยก่อนเขาเองก็พบกับสถานการณ์เช่นเดียวกันแบบนี้ เมื่อคราวที่เขาจะต้องขึ้นชกล้างตากับริคาโดโลเปซอดีตแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทของ WBC และจูเนียร์ไลท์เวทของ IBF ชาวเม็กซิกัน หลังจากที่ไฟต์แรกจบลงในแบบเสมอกัน โดยอัลวาเรซได้เล่าว่าตอนนั้นความพร้อมของเขามีน้อยมาก น้ำหนักตัวก็อ้วนฉุไปถึง 138 ปอนด์ แต่ด้วยความที่โปรโมเตอร์นั้นบีบเขา จึงทำให้เขาต้องเซ็นสัญญาขึ้นชกในไฟต์ดังกล่าว และแน่นอนว่าเวลาเตรียมตัวเพียงเท่านั้น ตัวเขาเองจึงไม่มีความพร้อมเลยทำให้เขาต้องตกตาชั่ง เสียแชมป์โลก WBA ไปก่อนการชกเสียแล้ว และไฟต์นั้นเขาต้องพ่ายแพ้คะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ให้กับโลเปซด้วยนั่นเอง